กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผม NIGHT TRAIN TH นะครับ วันนี้ก็ มืดแล้วอะ <laughs> มืดแล้ว อืม ก็ วันนี้จะทำอะไรก็จะมาท่านผู้ชมมาดูกันนะครับ ทำอะไรวะ จะทำอะไรวะ จำไม่ได้แล้วนะครับ ก็จะมาสอนทำไอ้นี่อีกแล้วนะครับ อืม เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอะไร เดี๋ยวขอนอนก่อนนะครับ โอเค ก็วันนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำอะไรเอ่ยนี่ครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ช่วยกันกดไลค์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนสร้างอะไรนะครับ มาดูกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ครับผม เย่ นี่ครับ นี่คือทางรางรถไฟนะครับ ส่วนนี้เป็นอุโมงค์ วันนี้จะมาสอนเจาะอุโมงค์นะครับ อืม วันนี้จะสอนเจาะอุโมงค์รถไฟนะครับ ไปทะลุอีกด้านหนึ่งนะครับ ซึ่งบอกไว้เลยว่ายากมากครับผม ก็เลยใช้อันนี้ตัวช่วยนะ เครื่องมือแก้ไขภูมิประเทศนะครับ เนี่ย อันนี้จะช่วยตัวช่วยทำให้เร็วขึ้นนะครับ ส่วนตรงนี้เราอยู่ไหน <laughs> เราอยู่ไหนฮะ เราอยู่ป่าครับผม แล้วนี่เราไปด้วยภูเขา ส่วนแบบนี้ผมสร้างเองนะครับ อือฮึ ไม่ต้อง ไม่ต้องบอกใครว่ามันมีใครสร้างนะครับ โอเค พร้อมแล้วไปดูเลย อ่ะ มาเจาะเลยครับ เจาะนะครับผม ไปตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ครับผม ยาวไปครับผม ยาวไป เจาะไปครับผม เจาะไปครับผม ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สี่ สามห้า <laughs> เอ้ย นับยากนะครับ เจาะไปครับผม โอ้ นี่เสียงกองไฟเว้ย อือฮึ อ้าว สุดแล้วเหรอ สุดแล้ว ก็กดตรงนี้นะ อันที่สอง อ่า คำเครื่องหมายเนี่ย เป็นถังขยะ อ่า กดตรงนี้นะครับ อ่า เนี่ย โอเค ต่อเลยครับ ยาวไปครับ อุ้ย ผมกดอะไรผิดนะ เอ้ย กดผิดนะครับ อืม ขุดไปยาวๆครับ อืม ตอนต้นคลิปเนี่ยน่าจะเป็นเต็นท์นอนกลางป่า อ่า นะครับ โอเค สุดละ ขุด อ่า ตรงนี้นะครับ แล้วก็ โอ้โห มืดอะ เดี๋ยวต้องเอาตัวช่วยมานะครับ เอ๊ะ อันไหนวะ Night Vision อ่า นี่ไง เอ๊ะ ดูก่อนนะ อ๋อ เมด เออ ไม่ใช่นะครับ นี่ Night Vision นี่ครับ แล้วก็ไก่ย่างวิ่งนะครับ อ่า มัมก็ไป แล้วก็ แสง โอเค ผมขุด ผมเล่นซะยาวเลยนะครับ ก็ ให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับ อ่า ขุดไปอีกนะครับ ขุดไปครับผม เอ่อ แจ้งท่านผู้ชมให้ทราบนะครับ ก็คือผมจะเปลี่ยนบรรยากาศเกมมั่งนะครับ เพราะว่าผมถ่าย Pixel Gus ทรี ดี มาเยอะแล้วนะฮะ ก็รวมแล้วก็เกือบ สามสิบ ตอนน่ะ เออ ก็ขอเปลี่ยนมั่งนะครับ อ้าว <laughs> ทะลุละ อ่า นี่ครับ ง่ายๆเลยนะครับ โอเค จากนั้น ตกแต่งนะครับ ให้มันเข้านะครับ ก็ อันนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็ อ่า จากนั้น นี่ครับ สลับเนี่ย ซ้ายขวาเนี่ย จะเป็น แทนที่บล็อกนะครับ เอาเป็นอะไรวะ นี่มั้ง เออ <laughs> โอเค อ่าฮะ แล้วก็ เอ๊ะ มันมีบล็อกหญ้าด้วยอ่ะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ขอทำอันนั้นก่อนนะครับ ข้างบนนะครับ อือฮึ แล้วก็ข้างล่างนะครับ ทำแบบนี้นะ ข้างๆดีเออนะครับ เดี๋ยวขอ เอาบล็อกดินมาก่อนนะครับ รู้สึกว่าบล็อกหญ้าเนี่ยมันจะมีปัญหานะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นอะไรวะ อ๋อ หายละ โอเค บล็อกหญ้ามีอีกเหลือไหม อ้าว อันนี้มีอยู่ อ่า เหมือนมีแค่นี้นะครับ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวตรงกลางค่อยทำต่อนะครับ โอเค มาดูต่อนะครับ นี่ อ่า แล้วก็สลับแทนที่บล็อก ตกบล็อกตกแต่งนี่ อ่า เอาอิฐหินมา แล้วก็เอาอันนี้นะครับ โอเค แล้วก็ อ่า อีกด้านข้างอันนึงนะครับ แบบนี้ อ่า จากนั้นก็ตรงกลางนะครับ ให้มันเหมือนอุโมงค์อ่ะ เออ อุโมงค์รถไฟนะครับ โอเค จากนั้นก็ต่อรถไฟเลยครับ ต่อรถไฟเลย ลากให้ยาวๆครับ อ่าฮะ กอกมา แล้วก็ดูจำนวนนะครับ อืม ต่อนะครับ ไปยาวๆฮะ โอเค ดูซิจะเท่าไหมวะ <laughs> เออ โอ้ ขาดไปอันนึง โอเค ไม่เป็นไร ต่อได้อีก จากนั้นก็เอาอันนี้นะครับ อ่า ได้เป็นอุโมงค์รถไฟแล้วนะครับ เนี่ยจะได้เป็นรูปเป็นร่างอุโมงค์รถไฟนะครับ โอ้โห ถ่ายไปสิบ จะสิบนาทีแล้ว เออ นะครับ นี่ครับ เดี๋ยว ผมจะมาทำอะไรอีกเนาะ เออ พื้นนะครับ ก็ทำแบบนี้นะ เฮ้ย เดี๋ยวผมไม่ควรทำแบบนี้นะ เอาอันนี้นะครับ บล็อกก็ใช้เป็นอิฐหินนะครับ ไม่ใช่เกม Minecraft นะครับ มันเป็นเกม Mini World มันก็เหมือน Minecraft นั่นแหละ เออเดี๋ยว เออ หันมั่ว หันมั่วนะครับ โอเค อ่า ผิด ผิด ผิดนะครับ จากนั้นก็ทำแบบนี้นะ ยาวไปครับผม โอเค อ่า น่าจะได้เป็นแบบนี้ <laughs> เออ น่าจะได้เป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้สอนมา สิบเอ็ด นาทีเอง โอ้โห อาจจะสอนเร็วบ้างขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ขอพักก่อนนะครับ แล้วจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ